สวัสดีครับ ช่องบ้านไอตะวันนะครับ มื้อนี้สิมา เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับ ผู้เฒ่าไปเลี้ยงงัวเนาะครับสิมาเว้าเรื่องคนเลี้ยงงัวงัวเลี้ยงคนเนาะครับเนาะเพิ่นว่า เพิ่นเป็นผู้เฒ่าอยู่นำบ้านบรรจานนี่แหละครับบรรจานตำบลทับยีอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เนาะครับเนาะว่า ตั้งแต่ผมเป็นเด็กน้อยครับก็เห็นเพิ่นเลี้ยงงัวมาเนาะครับเนาะตั้งแต่กี้เพิ่นเป็นเลี้ยงเป็นงัวเกียนงัวหยังสิเนาะครับเนาะ ซุมื้อเพิ่นเลี้ยงงัวเป็นแม่พันธุ์เนาะครับเป็นแม่พันธุ์เป็นงัวไทยงัวหยังนี่แหละครับ แล้วมื้อนี้เพิ่นเลยผมเลยเสียนำมาเบิ่งว่าเพิ่น มาเลี้ยงงัว อยู่ทางใด เนาะครับว่านำมาพอเห็นจักรยานเพิ่นอยู่นี่เนาะครับเนาะก็เลยสิมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับ ชีวิตการเลี้ยงงัวของเพิ่นเพิ่นเลี้ยงมาจังไดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพานำไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่า ผู้เฒ่าเลี้ยงงัวอายุ10 80แล้วเนาะครับประมาณก็ บ่80ก็ยังน้อยเนาะครับเนาะ นี่คือจักรยานเพิ่นเนาะครับเนาะโอ้ มาจอดที่มันนี่ก็ไม่เสียเพิ่นเนาะครับเนาะ ลองนำเบิ่งก่อน โอ้ย นำพอบ่เนาะนี่เนาะ ตัวนี้อยู่ถ้ำนะครับเด้อนี่ อยู่ป่าถ้ำ ทางสุรินทร์กับมาแดนกับร้อยเอ็ดพี่แหล้วครับเอาแนะนำหาเบิ่งก่อน นั่นนี่เนาะ
เห็นพ่อใหญ่อยู่ก็แล้ว
อ่ะนะครับเนาะ
หัวไม่อ่อน
นี่แหละครับนำมาพ่อเพิ่นแล้วครับนี่ ขี่มอไซค์มา อันนี้ก็จอดจักมอไซค์ไว้นะครับ
เร็ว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 
เพราะว่าทั้งขี่มอไซค์ทั้งถ่ายบ่ได้นะครับเนาะ ภาพก็อาจสิสั่นแหน่เด้อครับเด้อเพราะว่าบ่มีอุปกรณ์บ่มีไม้กันสั่นคือซ่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะครับเนาะ ผมก็เป็น ชาวบ้านคนเลี้ยงงัว คือกันกับเพิ่นนี่แหละครับเลี้ยงงัวแตะกี้ก็ไล่งัวเลี้ยงน้ำเพิ่น สมัยซุมื้อนี้ก็ไปขังคอกเนาะครับงัวเพิ่นไป โอ้นำทันบ่เนาะนี่เนาะ นี่นะครับ พ่อใหญ่เป็นชื่อพ่อใหญ่บุญนะครับพ่อใหญ่บุญ เลี้ยงงัว ปล่อยลงถ้ำเพิ่นบ่เคยขังคอกเหี้ยดอกครับ ลงป่าอยู่ค่าแถวหน้าเพิ่นนี่แหละเลาะแถวนี้ก็เอิ้น แถวนี้ก็เอิ้นกุดแค้นลมเอาพ่อใหญ่
เออคนเส้นลม
นี่แหละกุดแค้นลมนะครับเนาะ โอ้มีแต่งัวแดงๆ
เอาบึงหมู่บ้านตกลมบอกเขานะ
งัวตัวใดตกลม
นี่
งัวแม่เฒ่าวะ
เขาก็มีแหงนี่
งัว
เอาสายจะเท
โอ้
แค่สิ่งที่แก้ขวาน
ผู้ใดมาแก่ซอย
ไม่รุ่นมึงเขา
โอ้
ผมก็ได้ฟังเสียแล้ว ของมันพูดตอนเนี่ยเขาบอกวิธีเขาดึง
นะครับกำลังนำมาท่านเพิ่น งัวโอ้หลาย8 ตัว งัว8 ตัวนี่8 ตัวนี่มาจากแม่เดียวเพราะไง มาจากแม่เดียวเนาะครับเนาะ
แดง
มีแดงสยามมีเทพนนไพ่เนาะครับเพิ่นผสมแม่โบดออกมาแดงสินะครับ
2,500
ตัวนี้ก็เป็นบามันลูกลอตโต้ครับตัวนี้ลูกลอตโต้เพิ่นนะ
ตัวมีตัวเดียวอยู่หัน
บวกกับแม่เป็นลูกแดงสยามนะครับ โอ้แม่แดงสยามยังไปก่อนหมูเดี๋ยวจะไปถ่ายให้เบิ่ง แดงสยามนี่รู้สึกจะเป็นลูกของบอยอุบลกับ แม่สายข้าพี่เต่าตั้งแต่สมัย ปี53 54พุ่นละก็ตั้งแต่สมัยโดนๆพุ่นละงัวยุค นั่นแหละครับ ช่วงนั้นเป็นลูกหลานบอยหลายอยู่ช่วงนั้นนะครับ โอ้มาถ่ายบรรยากาศ ผู้เฒ่ามาเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ ก็สิเว้า เรื่องวิถีชีวิตชุมชน คนบ้านเฮาเลี้ยงงัวนะครับ เดี๋ยวถ่ายลูก ตัวนี้ลูกลอตโต้นะครับที่ว่าเป็นลูกลอตโต้นะครับ นี่ครับ นี่เราก็คือบามันผสม บาซินเลือด50เนาะครับเนาะนี่คือ ออกมาสีเนื้อหนังได้เนาะครับเนาะ รุ่นเดียวกันเบิดเลยเนาะครับ3 โตนี่
น้องเขาเด้เนี่ย
เป็นน้องจักเดือน
มาบ่พอเดือนหรอก เกิดหลังเขา เดือนนี่ละ
ย้อนเสียง นะครับ นี่คือแม่ ลูกสาวของแดงสยามนะครับที่ว่าเป็น แดงสยามเนี่ยเป็นบอยอุบลกับ แม่สายข้าพี่เตานะครับเนาะ เป็นของฟาร์มทางอำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พุ่นละครับแต่สมัยพุ่นละปี53 54พุ่นละ ตัวนี้เป็นน้องสาวเขาครับนี่ลงมาวางหันเป็น ของเทพพนมไพรนะครับเป็นลูกของเทพพนมไพรนะครับ เทพพนมไพรก็เป็นลูกของหนึ่งอุบลกับแม่สายบอยนะครับนอนนี่ นะครับ แม่เป็นงัวโบดนะครับนี่แม่เป็นงัวโบดเป็นลูกผสมบามันน้อยๆมีบาซินนิดนึงนะครับแม่เพิ่นนี่เบื้องส่งลักษณะออก ไทยบามันแล้วก็มีบาซินเนี่ยนะครับ เดี๋ยวสิแม่เพิ่นว่าออกมาอยู่ ในป่าในดงเพิ่นนะครับ ลูกของ แดงสยามนี่ผมเคยเห็นลูกชายเพิ่นแล้วผมไปดึงลูกออกตัวแรกนะครับลูกชายเพิ่นผมไปดึงซอยอยู่ ไปทำคลอดให้เพิ่น เรื่องออกหัดดีครับเรื่องยางดีนะครับเรื่องยางอันนี้องศานี่ เพิ่นขายไปแล้ว ลูกชายมันตัวแรกเจ้าขายไปเท่าไหร่ก็พ่อใหญ่
40,000
โอ้ 40,000 นะครับเนาะขายตอน อายุเขา2 ปีเนาะครับออกมาสีแดงเลยนะครับเนาะ
ตัวบักดาวหาง
เพิ่นผสม พอพันธุ์เป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์บ่เนาะครับพอเขาเป็นลูกของแดงกาฬสินธุ์เป็นพอพันธุ์น้ำบานเนาะครับ เดี๋ยว
โตโต้เนี่ยจะเอา60,000ไปดิ
โอ้ บอกลอตโต้นี่นะ พูดแม่มันอยู่เทิงน้นครับเดี๋ยวจะไปทายเบิ่งแม่มันก่อนว่าแม่แนวใดให้ลูกแนวนี้ได้เนาะครับเนาะ นั่นแหละครับแม่ไทยไทยไทยใหญ่
เลี้ยงลูกก็ไม่ใช่ตาย
บวกบามัน แน่แล้วมีบาซินนิดนึงครับเบิ่งหูเขาเบิ่งหูมีปลายแน่ก็เลยมีบาซินแน่ นี่คือแม่ของ เป็นแม่เข้าเนาะครับนี่เพิ่นแม่ว่านี่เพิ่นเอางัวไทยไปเปลี่ยนมานะครับแม่โบดเนี่ยนี่แหละครับ เป็นตระกูลเราหัวหน้าเพิ่นนี่เพิ่น ไป นี่ประมาณน้ำหนักประมาณ น้ำหนักเต็มที่คือประมาณ400นะครับให้มันหนักๆอีหลีให้มันอ้วนๆนะครับตัวนี้ก็ประมาณจะ สูงก็ประมาณ140นะครับ140นี่คือแม่ เข่าเพิ่น นะครับลึงก็ดี นี่ลูกชายลอตโต้นะครับ ลอตโต้กับ ที่แม่ที่เป็นลูกแดงสยามนั่นนะครับ สีแดงจนแสบตา มันดากครับปล่อยเลี้ยงธงนะครับปล่อยธงปล่อยท่ามนะครับ วัวไล่ทุ่ง บ่ได้เลี้ยงค้างคอกบ่ได้กินหัวอาหารนะครับ หนังหนา โอ้ตัว
เอาลูกมันดี
บรรยากาศ
มันลงมา
ปล่อยงัวมาเลี้ยงท่ามพ่อใหญ่บุญนะครับ พ่อใหญ่เจ้าเลี้ยงงัวมาแต่จักปีล่ะเจ้าจำได้บ่
ได้
เจ้าอายุจักปีเจ้าเริ่มเลี้ยงงัว
จำไม่ทับจะพศ2532
เพิ่นเริ่มเลี้ยงงัวแต่พ.ศ. 2532 ติ32
คือเมื่อเด็ก79หรอ
โอ้ยข่อยคำนวณอายุเจ้าเก็บถือตัวนี้ข่อยว่าเจ้าบ่80ก็ยังน้อยข่อยว่า
79
อายุ79ปีนะครับเพิ่นเลี้ยงงัวจนซุมื้อนี้ตั้งแต่อายุ เริ่มตั้งแต่เลี้ยงงัวตั้งแต่พ.ศ. 2532เพิ่นว่านะครับ
ตะกี้เลี้ยงงัวไทยดิ
ตะกี้เลี้ยงงัวไทยงัวอันงัวเกียนบ่
บ่งัวไทยบ่มันก็เป็นงัวฝูงนี่ละ
งัวแม่งัวไทยติ เดี๋ยวเพิ่นย่างไปเลยงัวอยู่ครับ ว่าจังได ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยว มันสิเป็นเฮ็ดอีกเป็น2ตอนนะครับเพราะว่ามันต้องมานั่งเว้ากับเพิ่นอีกโดนเติบอยู่นะครับเนาะเพราะว่านี่เว้ารายละเอียดกับเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงงัวเริ่มจังใดจังใดเนาะครับ ก็ถามเพิ่นคร่าวๆมาแน่แหละครับว่าเพิ่นเลี้ยงงัวมาได้จักปีนะครับเนาะ แต่ก็สิมาลงรายละเอียดอีกทีนึงเนาะครับเนาะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะติดตามคลิปต่อไปเนาะครับเป็นเฮ็ดเป็น EP เลยนะครับ EP 1 EP 2เนาะครับเนาะ ก็ฝากกดติดตามช่องบ้านไอตะวันนะครับเด้อ ครับสวัสดีครับ